ถึงแล้วค่ะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาช่วยน้ำท่วมกันค่ะ ตัดผมอย่างไรให้ได้บุญเลี้ยงผมมากว่ากี่เดือนคะ
ไม่รู้เหมือนกันขี้เกียจตัด
สภาพดูไม่ได้วันนี้ก็จะไปตัดผมกันค่ะ ร้อยรูปแล้ว
พี่ผัวก็รอไปเถอะน้องสะใภ้ก็เอาแต่ถ่ายรูป
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับถ่ายรูปเนี่ยบริจาคบ้างหรือยังคะ
เป็นช่างค่ะ วันนี้เป็นช่างมาตัดผม
ไม่ถือค่ะ
ยังยังไม่หยุดยังไม่หยุดถ่ายรูป
คุณวี
คุณวิทย์แรงมาก การมาในครั้งนี้มาช่วยเหลือน้ำท่วมแต่เราไม่ได้มาโฆษณาขายของค่ะ
ไม่ไม่ขายของค่ะ วันนี้ไม่ขายของ
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจค่ะ ไม่ขายของค่ะแน่ค่ะ
แน่นะ ค่ะ
แน่แน่ค่ะแน่ค่ะ วันนี้ MadamPam นะครับ มาช่วยงานเลยนะ วันนี้จิตกุศลมากเลย
จ้า จิตอกุศลมานานแล้วค่ะ
มาดามจะมาตัดผมบนหรือผมล่างคะ
เออผมล่างไม่เหลือแล้วค่ะ
ไม่เหลือโกนเกลี้ยงแล้วใช่ไหมคะ
โกนเตียนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาปัตเตอร์เลียนขบให้หน่อยได้ไหม
จะดีเหรอคะ
ดีค่ะ
กิจกรรมก็ค่อนข้างเยอะตัดทั้งผมผู้หญิงและผมผู้ชายตัดได้ค่ะแต่กลับไปสระผมเองที่บ้าน
<laughs> เธอจะตัดผมด้วยไหมจ๊ะ
กูสาเลี้ยงไว้ขนาดนี้จะให้กูตัดทิ้งเหรอคุณบิ๊ก
สระผมมั่งหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อสระทำไมล่ะคะ ไม่ต้องสระค่ะ
ฮะ ไม่ต้องสระโอ้โหหวีหืม
อย่าเรื่องมากค่ะมาทำบุญค่ะห้ามบ่นนะคะ
โอ้ยผมลูกค้าดีมากเลยค่ะ
อาจารย์ทาโร่เขาคิวทองนะคะใกล้บ้านไม่ตัดนะคะต้องมาตัดที่ถึงศูนย์สิริกิติ์นะคะ
วันนี้เราจะบริจาคหูไว้ข้างหนึ่งใช่ไหมคะ
เอาหูก็ไปทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะกินก็ไม่ได้ค่ะทุกคนเนี่ยมาช่วยกันในวันนี้ช่วยกันด้วยใจนะคะแต่พี่เอเนี่ยตั้งแต่มางานเนี่ยตัดไปแค่หัวเดียวนะคะ
ว้าย หาหัวที่ห้าแล้ว
หัวที่ห้าตัดหัวละสามร้อยถามหน่อยหัวที่ห้าได้เท่าไหร่พันห้า
เอ้า อุ้ยวันนี้เพื่อนๆร่วมบริจาคเงินไปสองหมื่นแล้วนะ
สองหมื่นแล้วเหรอ
สองหมื่นกว่าแล้วพี่
พี่เอวันก่อนแพมทำบุญไปกับพี่บุ๋มไปสามหมื่นแล้วนะ
โอ้ยเกทับอีก <laughs> น้องชายนะแม่เดียวกันพ่อเดียวกันแต่ว่าอันเนี้ยเก็บมาเลี้ยง
ไม่ใช่แม่ให้มาน้อยกว่าแม่รักไม่เท่ากัน
แม่ให้มาน้อยกว่า ไอพ่อให้มาเยอะกว่า
อ่าก็เลยใหญ่
เออพ่อให้มาเท่านี้เลยนะเท่ากับ
<laughs> ลูกค้าคนที่แล้วเขามาบอกหนูว่าตอนแรกหนูผมถึงหลังเลยค่ะแต่ทำไปทำมาพี่เอตัดไปตัดมาแหว่งไปแหว่งมาตอนนี้เป็นผมบ๊อบแล้วค่ะเท่ากับพี่เอแล้วค่ะ
ก็ลูกค้ายาวผมยาวยันตูดเขาบอกว่าเอาออกนิดเดียวแต่ได้ยินว่าเอาออกเหลือนิดเดียว
เออก็เลยเหลือนิดเดียว
ได้ยินผิด เออ
ถ้าเกิดตัดไม่ดีด่าพี่เอนะครับ
ตอนนี้กำลังหลับตาตัดผมนะครับ แหว่งไปก่อนแล้วค่อยไปแก้ที่บ้านเอา
ชื่อของอาจารย์ทาโร่อยู่บนหัวผัว MadamPam เอาสิ
ไม่เป็นไรหรอกนะไหนๆร้านก็จะเจ๊งแล้วอะตัดตัดแหว่งก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็แหว่งไปก่อนไงเดี๋ยวค่อยไปแก้ที่บ้านนี่คือตัดมาคือเอา skill
มันเสียค่ารถค่ะเสียเวลาค่ะชีวิตนี้มีคุณค่าหาตังค์ได้อีกเยอะทำมาหากินก็มาบริจาคเขาหมดเนี่ย
ไม่เป็นไร นี่หายใจทางไหนอะหายใจทางเหงือกเหรอ
ที่สุดค่ะต้องหายใจทางผิวหนังค่ะ
ก็นี่ไงตัดหนึ่งแถมหนึ่งไงตัดหนึ่งครั้งแถมไปแก้ที่ร้านอีกหนึ่งครั้งคุ้มจะตาย
แถมอะไรอ่ะ ทำหน้าดีๆหน่อยค่ะทำหน้าดีๆหน่อยค่ะตัดผมนะคะไม่ได้เล็มหญ้าข้างบ้านค่ะ
แบ่งไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวหล่อเองค่ะ
แล้วกว่าผมมันจะยาวอีกนะพี่เอ
ไม่ได้ห่วงเขา
เลี้ยงไว้ตั้งนาน
ทั้งมัน
ช่างเหรอ
วันนี้น้องชายจะบริจาคเงินเท่าไหร่คะ
สามร้อยพอ
อุ้ยไม่ได้นะคะเสียชื่อนะคะ
ค่ารถมาก็ตั้งเท่าไหร่แล้วเกรงออกเกรงใจบ้าง
เอาเหรออุ้ยสามร้อยเอ้ยกันไกลหัวสามร้อยยี่สิบบาทได้ไหม
ไม่ได้
ใส่ไปอีกร้อยหนึ่งสี่ร้อย
ค่ะ ตัดสั้นเกินนะคะขอเรียกค่าทำขวัญและก็เรียกค่าเสียหายค่ะ
โอ้เดี๋ยวเซ็ตใส่แว็กก็หล่อแล้วทรงอนาคตตัดวันนี้สามเดือนหล่อ
สามเดือนหรอ
โอ้ยสามเดือนหล่อทรงอนาคต
มีหน้าล่ะร้านคุณทาโร่นะคะใกล้เจ๊งแล้วนะคะณปัจจุบันนี้ไม่มีใครเข้าเลยนะคะพี่เอ
<laughs> เอาก็เมื่อก่อนนะลูกค้านั่นเยียนมากตั้งแต่ MadamPam เป็นรีวิวอุ้ยตั้งแต่หัวซอยยังท้ายซอยนะเดินมาตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ร้านนี้แหละเหรอ
ร้านนี้แหละใกล้เจ๊งแล้วมาจิกลูกค้าจากที่นี่ไง
หรอ
ใช่มาจิกลูกค้าที่นี่เอาไปที่ร้าน
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยู่แถวอโศกถามว่าร้านพี่เออยู่สี่แยกโรงไม้ไกลค่ารถก็แพงกว่าค่าตัดผมอีกค่ะ
เมื่อกี้เจอท่าทางด่วนไว้ห้าต่อค่ะ Google พาหลง ลงมาแล้ววกไปอีก
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับแล้วก็โอ้โห
โอ้ย
อ้าวก็บอก
เดี๋ยว ค่าทำขวัญ
เจ้ากี้บอกบริจาคสามร้อยกันแค่นี้แหละ
เดี๋ยวตอนแรกจะให้หมื่นหนึ่งตอนนี้กูตัดเหลือสองร้อยห้าสิบ
อุ้ยหมื่นหนึ่งเลยเหรอนี่เจ้าของงานอยู่ตรงนี้นะเป็นพยาน
เหรอคะเจ้าของงานอยู่นี่เลยนะคะสวัสดีค่ะ
บริจาคหมื่นหนึ่งใช่ไหมคะอุบิบแล้วนะ
มาจ่ายค่าตัวกันแล้วนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดจะให้เท่าไหร่ดีคุณวิทย์หักตังค์ปะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทตัดผมขนาดนี้ตัดผมขั้นเทพขนาดนี้ให้ห้าสิบบาทได้ยังไง
เอ่อ อ่ะอ่ะ อันนี้ถือว่าทำบุญนะคะไม่ใช่ค่าตัดผม
ทำบุญให้ให้นี่
ไม่ ให้สังคมค่ะ
ให้สังคม
เนี่ยทำมาหากินเมื่อเช้าไปแต่งหน้ามาเหนื่อยจะตายเอาตังค์มาให้ตรงนี้หมดเนี่ยนี่อันนี้ไม่ได้เป็นการตั้งภาพนะคะอันนี้เนี่ย
ให้จริง
ให้จริงเอานับไปก่อน
โอเคหนึ่งสองสามเอาเอาดังๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กล้องก็จับไม่ทันนะคะ
แปด เก้าสิบหักเข้ากระเป๋าห้าพันค่ะ
ลีลาเยอะอ่ะ
ไม่ได้นะครับ
ท่านผู้ชมคะทุกท่านนะคะที่ช่วยอุดหนุน MadamPam แล้วก็ช่วยสนับสนุนงาน MadamPam เงินนี้คือเงินที่คุณได้ช่วยเหลือแพมนะคะแล้วก็แพมเนี่ยได้ร่วมทำบุญกับที่นี่และทุกคนก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะดังนั้นทำบุญร่วมกับ MadamPam นะคะพี่เอเป็นคนถือเงินเฉยๆไม่ได้ทำบุญค่ะ
สามพันนะคะ หมื่นหนึ่งอ่ะมาดามเดี๋ยวถ่ายกล้องก่อน อ่ะหยอด อ่ะหนึ
โอ้ยหยอดหย่อดไปเถอะ
ง สอง
ไปทำของเขาขาดอีก
สาม พอแล้วโอเค
นรกจะกินหัวดู
เรียบร้อยขอบคุณมาดามมากนะครับ
ทำของเขาพังอีกเขาอุตส่าห์จอดสวยๆขอบคุณพี่เอเช่นกันค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกก็ได้อารมณ์คืนได้ขอบคุณมาดามมากนะคะ โอกาสหน้าจะเชิญมาใหม่
ที่ชีวิตนี้ทำเพื่อสังคมบ้างนะคะไม่ใช่ทำบุญกับเด็กอย่างเดียวนะคะทำบุญกับชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างนะคะ
เมื่อเช้าบริจาคไปแล้วพันหนึ่งแต่ให้เด็กไปสามหมื่น
เออเนี่ยหมดตัวแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับอันนี้ท่านนายกสมาคมนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาดามแพมนะ
ขอบคุณท่านนายกสมาคมด้วยนะคะที่จัดกิจกรรมอย่างนี้
ครับ
ท่านนายกสมาคมรู้จักหนูไหมคะ
MadamPam
จบแล้วนะคะ
<laughs>